คนที่ไปผ่าเนี่ยไม่ได้จบนะ ต้องมาหยอดไอตัวสเตียรอยด์อ่ะมันมีผลกระทบอย่างอื่นอีก
ใช่ใช่
มันทำให้ความดันลูกในตาสูงได้ ทีนี้เดี๋ยวกลายเป็นตาบอดถาวรเลย ความดันในตาสูงเนี่ยมันไปผลักตัวเส้นประสาทด้านหลังเนี่ย
ต้อหินอ่าต้อหินค่ะ
ต้อหินใช่ต้อหิน ตัวต้อหินเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าทำให้ตาบอดได้
อืม
ต้อหินมุมเปิด ต้อหินชนิดนี้จะไม่ส่งผลให้ผู้ป่วยปวดตา แต่จะทำให้สายตาค่อยๆมัวลง ต้องใช้ระยะเวลานานจึงจะทราบ ต้อหินมุมปิด อาการค่อนข้างชัดเจน ทั้งปวดตา ตาแดง ตามัว เห็นรุ้งรอบแสงดวงไฟ ส่วนใหญ่มักเกิดร่วมกับอาการความดันลูกตาสูง ทำให้ปวดตารุนแรง ต้องรีบทำการรักษา มิเช่นนั้น อาจทำให้ตาบอดได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
ตัว ไลน์นะครับก็จะเป็น at sign D R J A M E
ค่ะ อย่าลืมนะคะ at sign D R J A M E นะคะจำง่ายๆว่า DrJAME แต่อย่าลืม at sign ด้านหน้าด้วยนะคะ